สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TopX Player ครับ แล้ววันนี้ผมก็ได้รวบรวม สิบ เกมมือถือออนไลน์สไตล์ PvP มาฝากทุกคนกัน เอาไว้เล่นกับเพื่อนแก้เบื่อช่วงที่ต้อง work from home แบบนี้นะครับ หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆทุกคน และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆมีอะไรแนะนำก็สามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลยครับ Area F ทู เกมต่อสู้ระยะประชิดแบบ เอฟ พี เอส เกมแรกบนมือถือ หรือที่คนมักจะเรียกกันว่าเป็นเกม Rainbow Six เวอร์ชันมือถือนะครับ เพราะระบบการเล่นนั้นมีความคล้ายคลึงกับเกม Rainbow Six เป็นอย่างมาก โดยตัวเกมนั้นจะมาพร้อมกับกราฟิกที่สมจริง สนามรบสุดดุเดือด และสภาพแวดล้อมที่หลากหลายในแบบสามมิติ ซึ่งจะแบ่งเป็นฝ่ายโจมตีกับฝ่ายป้องกัน นอกจากนั้นเรายังจะมีตัวละครมากมายให้เลือกเล่น ซึ่งแต่ละตัวก็จะมีความสามารถพิเศษและเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว และภายในเกมนั้นเรายังสามารถใช้โดรนเพื่อค้นหาเป้าหมายและตำแหน่งศัตรูได้ โดยเราจะต้องวางแผนและสร้างกลยุทธ์กับเพื่อนร่วมทีมเพื่อให้ชนะ โดยตัวเกมนั้นเปิดให้เล่นแบบฟรีๆทั้งระบบ iOS และก็ Android และที่สำคัญนะครับ เกมนี้มีภาษาไทยด้วยนะครับ Strike Team Online เกมแนว เอฟ พี เอส ที่มีกราฟิกระดับคุณภาพ ฉากภายในเกมนั้นบอกได้เลยว่าสวยมากๆนะครับ นี่น่าจะเป็นเกม เอฟ พี เอส ใน mobile ที่มีการทำฉากแผนที่ออกมาได้สวยที่สุดเกมหนึ่งเลย ซึ่งมีให้เล่นกันทั้งหมด สี่ แผนที่ ภายในเกมนั้นจะมีตัวละครให้เลือกมากกว่า สิบ ตัว พร้อมความสามารถไม่ซ้ำใคร ส่วนทางด้านโมเดลปืนนั้นก็ทำออกมาได้อย่างละเอียดอีกด้วย ซึ่งตัวเกมก็จะมีคอนเทนต์ที่น่าสนใจหลายอย่าง อย่างเช่นระบบการแต่งปืน ที่ตัวเกมนั้นขนปืนมาให้ใช้มากมาย ส่วนโหมดภายในเกมนั้นตอนนี้มีเพียงโหมดเดียวก็คือโหมด Deathmatch เท่านั้น เนื่องจากตัวเกมนั้นอยู่ในช่วง Early Access นั่นเอง แต่ที่น่าสนใจก็คือเรานั้นสามารถสร้างห้องเล่นกับเพื่อนๆได้ด้วยนะครับ ตัวเกมนั้นเปิดให้เล่นเฉพาะฝั่ง Android ซึ่งผมคิดว่าถ้าหมดช่วง Early Access เมื่อไหร่ชาว iOS น่าจะได้เล่นกันนะครับ Disorder หลังจากเปิดทดสอบมานานมากๆ ในที่สุด Disorder ก็ได้เปิดเซิร์ฟเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ให้พวกเราได้เล่นกัน แถมยังมาพร้อมกับตัวเกมภาษาไทยอีกด้วย Disorder นั้นเป็นเกมมือถือยิงต่อสู้แบบ ห้าต่อห้า ที่มาในธีมสงครามแย่งชิงอาวุธนิวเคลียร์และการเงินตราในปี สองพันสามสิบ สงครามนั้นกลายเป็นเรื่องปกติของโลกนั้นไปแล้ว ด้านตัวละครภายในเกมนั้นนอกจากจะมีให้เลือกใช้มากมายหลายแบบ ยังดีไซน์ออกมาได้ดีมากๆอีกด้วย ถูกใจเพื่อนๆแน่นอนครับ ซึ่งตัวละครแต่ละตัวนั้นก็จะมีบทบาทและก็ตำแหน่งที่แตกต่างกัน และยังสามารถปรับแต่งทักษะและอาวุธของตัวละครได้ ตัวเกมนั้นตอนนี้เปิดให้เล่นแบบฟรีๆ ทั้ง iOS และก็ Android เลยครับ Dead by Daylight Mobile เพื่อนๆหลายคนน่าจะรู้จักกันดีนะครับสำหรับเกม Dead by Daylight นี้ ตัวเกมนั้นจะเป็นเกมสยองขวัญเอาชีวิตรอดแบบ สี่ต่อหนึ่ง ฝ่ายฆาตกรก็ต้องไล่ฆ่าคนให้หมด ส่วนฝ่ายผู้รอดชีวิตก็ต้องปั่นไฟเพื่อเปิดประตูทางออกแล้วหนีจากฆาตกรให้ได้ โดยตัวละครนั้นจะมีความสามารถต่างๆที่เรียกว่า perk ให้เลือกใช้มากมาย และได้ความถนัดของผู้เล่นเลย นอกเหนือจากทุกสิ่งทุกอย่างที่มีในตัวเกมต้นฉบับบน พี ซี แล้ว ตัวเกมฉบับมือถือนั้นก็มีฟีเจอร์เฉพาะจำนวนหนึ่งที่มีเฉพาะบนมือถือนะครับ อย่างเช่นบอทที่ช่วยเติมผู้เล่นที่ควบคุมโดย เอ ไอ ในยามที่ไม่มีผู้เล่นหรือว่าที่ผู้เล่นหลุดนะครับ ระบบบัตร market ที่ผู้เล่นสามารถแบ่งปันใช้งานไอเทมได้ระหว่างตัวละครที่แตกต่างกัน หรือระบบตั๋วฟรีที่ให้ผู้เล่นนั้นสามารถปลดล็อกตัวละครมาทดสอบได้ชั่วคราวนั่นเอง โดยตัวเกมนั้นตอนนี้เปิดให้เล่นเฉพาะโซนอเมริกา ยุโรปตะวันออกกลาง และก็แอฟริกานะครับ ส่วนเอเชียนั้นมาเร็วๆนี้แน่นอนครับ Respawnable Hero เกม Action Shooting สี่ต่อสี่ สไตล์ Overwatch โดยภายในเกมนั้นจะมีฮีโร่ให้เลือกเล่นหลายตัว ซึ่งแต่ละตัวก็จะมี skill แตกต่างกันออกไป และก็บทบาทหน้าที่ก็จะแตกต่างกันออกไปเช่นกันนะครับ ซึ่งในเกมนั้นก็จะมีทั้งโหมดเล่นคนเดียวแล้วก็โหมดออนไลน์ ซึ่งถ้าเพื่อนๆจะเล่นออนไลน์นั้นเกมก็จะล็อก role หรือตำแหน่งให้เพื่อนๆตอนเลือกหาห้อง ซึ่งจะมี สาม ตำแหน่งให้เพื่อนๆเลือก สอง ใน สาม ก็คือ Stamina Tactical แล้วก็ Offensive นะครับส่วน gameplay นั้นค่อนข้างง่าย เพราะว่ามีระบบ auto lock และยิงแบบอัตโนมัติ ภาพในเกมนั้นทำออกมาได้สวยงาม แต่ว่าข้อเสียของเกมก็คือหาห้องนานไปหน่อยนะครับ ถ้าใครที่เล่นก็ต้องอดทนรอนิดนึง ตัวเกมนั้นเปิดให้เล่นเฉพาะบนระบบ iOS เท่านั้นครับ Shadowgun War Games ผลงานคุณภาพจากค่าย Mad Finger Games นะครับ ตัวเกมนั้นจะเป็นเกม Action Shooting ห้าต่อห้า แบบ Real Time ที่ตัวเกมก็เป็นเกมสไตล์ Overwatch เช่นเดียวกันที่ว่าพากราฟิกสวยไม่แพ้เกมบน พี ซี หรือคอนโซลเลยนะครับ โดยตัวเกมนี้จะมีโหมดให้เล่นอยู่ สอง โหมด คือโหมดยึดธงและก็โหมด Deathmatch ซึ่งภายในเกมนั้นจะมีเหล่าฮีโร่ให้เลือกใช้ทั้งหมด ห้า คน ซึ่งฮีโร่แต่ละคนนั้นก็จะมีอาวุธและ skill เฉพาะตัวที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งผมเคยได้ทำคลิปแนะนำตัวละครต่างๆไปแล้ว เพื่อนๆสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านบนเพื่อดูรีวิวตัวละครได้เลยนะครับ ส่วนตัวเกมนั้นเปิดให้เล่นฟรีนะครับ ทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android เลยครับ Kick Flight เกมมือถือต่อสู้กลางอากาศ สามร้อยหกสิบ องศาในแบบ สี่ต่อสี่ ในหนึ่งเกมนั้นจะมีเวลา สาม นาที ทีมไหนได้คริสตัลมากกว่าก็จะเป็นฝ่ายชนะไป ซึ่งผู้เล่นนั้นสามารถแย่งคริสตัลไปได้ด้วยการกำจัดฝ่ายตรงข้ามระหว่างเกม วิธีการควบคุมนั้นง่ายมากๆ เพียงแค่ใช้นิ้วลากเพื่อบินและก็กดโจมตีเท่านั้น รูปแบบการโจมตีนั้นก็จะแบ่งออกเป็น สอง แบบ ก็คือโจมตีระยะใกล้และก็โจมตีระยะไกล ขึ้นอยู่กับตัวละครที่เราใช้ โดยนอกจากการโจมตีธรรมดาแล้ว ยังมี skill ซึ่งสามารถทำการกดใช้งานได้ โดยจะแบ่งเป็น skill จากดิสและก็ skill จากตัวละครครับ ซึ่งตัวละครภายในเกมนั้นก็จะมีให้เลือกถึง สิบสอง ตัวเลยทีเดียว แต่ละตัวละครนั้นก็จะมีค่า status และก็ skill แตกต่างกันออกไปอีกด้วย แถมในเกมยังมี costume และ skin ต่างๆให้สะสมด้วยนะครับ ตัวเกมนั้นเปิดให้เล่นฟรีทั้งระบบ iOS และก็ Android ครับ Bullet League เกมสไตล์ Battle Royale ภาพ ทู ดี ที่เพื่อนๆได้ต่อสู้กับผู้เล่นอีก สามสิบเอ็ด คน โดยสามารถโซโล่เล่นเป็นคู่หรือเล่นเป็นทีมก็ได้นะครับ ภายในเกมนั้นเราจะต้องหาไอเทมต่างๆมาใช้งาน ซึ่งผมคิดว่าตัวเกมนั้นออกจะคล้ายกับเกม Fortnite มากๆ เพราะเราไม่ได้เพียงแค่เก็บอาวุธมายิงกัน แต่เรายังสามารถรวบรวมพิมพ์เขียวเพื่อมาอัปเกรดอาวุธ หรือสร้างอุปกรณ์ได้อีกด้วย ซึ่งภายในเกมนั้นก็จะมีไอเทมให้เราพลิกแพลงได้ใช้ตามสถานการณ์ต่างๆ ส่วนการเล่นนั้นก็เหมือนกับเกม Battle Royale ทั่วๆไป ที่เราต้องฆ่าศัตรูให้หมดนั่นเอง แต่จะมีเวลาที่จำกัด และจะมีวงบีบเข้ามาเรื่อยๆ เหมือนกับเกมอื่นๆนั่นเองนะครับ เกมนั้นเปิดให้เล่นฟรีทั้งระบบ iOS และก็ Android เลยครับ Dino Squad เกมแนว shooting มุมมองบุคคลที่ สาม ที่คราวนี้ไม่ใช่เป็นเกม PvP ระหว่างคนแล้วครับ แต่ว่ากลายเป็นไดโนเสาร์แทน โดยตัวเกมนั้นเราต้องเอาเหล่าไดโนเสาร์มาจับติดเกราะใส่อาวุธ แล้วมาวิ่งไล่ยิงกันในรูปแบบ PvP Real Time ซึ่งก็จะมีตั้งแต่ไดโนเสาร์พันธุ์เล็กไปจนถึงตัวใหญ่บิ๊กเบิ้มเลยทีเดียวนะครับ และนอกจากต้องติดตั้งอาวุธลงไปแล้วเรายังต้องติดตั้ง skill ใส่ให้ไดโนเสาร์ของเราอีกด้วย ด้าน gameplay นั้นก็จะแบ่งออกเป็น สอง ทีมสู้กัน ทีมไหนที่ทำคะแนนได้มากกว่าก็จะเป็นฝ่ายชนะไป ถ้าใครอยากลองเปลี่ยนบรรยากาศจากเกมสู้กันระหว่างคนเป็นไดโนเสาร์แล้วก็ลองเข้าไปเล่นกันได้เลยนะครับ ตัวเกมนั้นเปิดให้เล่นฟรีทั้ง iOS แล้วก็ Android ครับ Steel Raid ถัดจากไดโนเสาร์ก็มาติดอาวุธให้รถของเพื่อนๆและออกไปลุยกันบ้างนะครับ Steel Raid นั้นเป็นเกม shooting PvP ที่มาในรูปแบบของรถสุดเท่ ผ่านกราฟิก ทรี ดี ให้เพื่อนๆได้ไปเปิดศึกในสมรภูมิที่หลากหลาย ตั้งแต่ชนบทไปจนถึงเมืองใหญ่ ภายในเกมนั้นจะมีรถให้ผู้เล่นได้เลือกมากมาย แถมยังสามารถปรับแต่งทั้งตัวรถ ตัวถัง โครงรถ อาวุธ และ skill พิเศษที่เหมาะกับสไตล์การต่อสู้ของแต่ละคนได้ตามใจชอบ อีกทั้งยังสามารถเพิ่มสีสันและก็ลายพรางเราได้อีกด้วย และที่สำคัญเราต้องพยายามอัปเกรดคุณสมบัติของรถในด้านต่างๆ ไม่อย่างนั้นเราก็จะไม่สามารถสู้ใครได้เลยนะครับ โดย gameplay นั้นจะแบ่งเป็นสองฝั่ง เราต้องพยายามฆ่าฝั่งตรงข้าม แล้วก็ยึดจุดให้ได้ ซึ่งการบังคับนั้นก็ง่ายเพราะมีระบบล็อกเป้ามาให้นะครับ เกมนั้นเปิดบริการเฉพาะฝั่ง Android เท่านั้นนะครับเอาละครับ แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ สิบ เกมมือถือออนไลน์สไตล์ PvP ถูกใจเพื่อนๆกันไหมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ